ค่ะสวัสดีค่ะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สถาบันพระปกเกล้าได้รับการสนับสนุนจากสอวชนะคะสำนักบริหารนโยบาย อยู่ภายใต้กระทรวงอวนะคะก็คือกระทรวงอุดมศึกษานั่นนะคะ ที่เรามาที่นี่เพราะว่าเราอยากจะสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเสนอนโยบายได้ เราเห็นศักยภาพของสูงเนินเพราะว่ามีทุนวัฒนธรรมทุนทางสังคมแล้วก็ทุนมนุษย์เนี่ยค่อนข้างเยอะทำไมไม่พัฒนาให้มันเจริญเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนได้คือคนที่ผ่านไปโคราชจะได้แวะมาดูว่าสูงเนินมีอะไรและมันหมายถึงคนสูงเนินเองก็ได้กระตือรือร้นในการที่จะดูแลบ้านเมืองของตัวเองเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังที่จะสร้างขึ้นได้นั่นเองเป็นที่มาของการมาที่นี่เพื่อชวนชาวสูงเนินคิด ตระหนัก แล้วก็ออกแบบวางแผนแล้วก็ทำไปด้วยกันรวมทั้งประเมินผลไปด้วยกันว่าเราพัฒนาได้จากสิ่งที่มีพัฒนาเริ่มต้นจากปัญญาไม่เริ่มต้นจากปัญหา เพื่อที่จะนำประเทศไปสู่สังคมที่ยั่งยืนโดยใช้ทุนวัฒนธรรมเป็นฐานทุนวัฒนธรรมสร้างท้องถิ่นได้แล้วก็สร้างชาติได้ในอนาคตค่ะ นะคะมาที่นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งอะแต่อาจารย์มาตรงนี้แต่เขาไม่ว่าง แล้วก็อีกคนหนึ่งคือน้องไม้ ไม้ก็ไม่ว่าง ไม้ก็คงไม่ว่างไม้ไม่เคยว่างเลยเมย์ก็ไม่เคยว่างเลยก็ไม่เป็นไรอาจารย์มามาอยู่แล้ว เริ่มนะ หากเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน โอเคค่อยยังชั่วหน่อย คือคือขออภัยที่มาช้าเพราะว่าไปตามรอยปราสาทขอมปราสาทขอมมาไปถ่ายรูปไว้เขาบอกว่าเขมรไม่ต้องมายึดถึงที่นี่แกสู้กันตรงสุรินทร์พอแล้วแกไม่ต้องมาทวงปราสาทแถวนี้ ก็เลยไปปราสาท ไปทั่วเลยค่ะทั่วเมืองเนี่ยอาจารย์ไป ชมมาหมดแล้วมาครั้งที่สองว่า รู้ไหมว่า ของดีที่สุดออกไง โอ้โหอันนั้นสมบูรณ์มากเลยนะ สมบูรณ์มากคุณไปดูเอาโอเคเราเริ่มเอาดรนิตยามาต่อเลยค่ะไม่งั้นพี่จะโม้เรื่องเมืองเสมาให้ชาวเสมาฟังแล้ว แล้วก็ไปที่ไหนรู้ไหมไปบ้านรถไฟ มีห้องหนึ่งนะเดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะไม่ไม่เล่าไม่ได้เลยมีห้องหนึ่งบนบ้านรถไฟอ่ะ เอ๊ะเราจะเข้าไปดีไหมเพราะว่าอีกห้องนึงเขาปิดไว้เขาไม่ให้หมาเข้าแต่ก็ข้างในก็มีรูปในหลวงตอนในหลวงรัชกาลที่หกเสด็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะและอีกห้องหนึ่งเขาก็ปิดไว้ ห้องนี้เปิดเข้าไปหูขลังแฮะขลังนะขลังเพราะอะไรรู้ไหมในห้องนั้นมีรูปพระเกจิอยู่สามรูปสามองค์มีใครบ้างรู้ไหมหลวงปู่มี หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นเป็นรูปที่เขาถ่ายถ่ายไว้อะค่ะ โอ้ห้องนั้นค่ะแค่ดูรูปก็ขลังแล้วอะ อ่าโอเคเชิญอาจารย์นกมาไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะพูดแต่สายมู เพราะว่าคิดจากทุนที่ท่านมีเพื่อที่จะกำหนดนโยบายอะไรที่จะเป็นสิ่งที่ชาวสูงเนินอยากจะเห็นแต่อาจารย์มองทั่วละเห็นว่าสูงเนินควรจะมีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยคนสูงเนินแล้วก็เห็นศักยภาพตอนที่พากันลำเยอะๆสวยงามแล้วด้วยนะฮะขอเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณดรถวินวดีมากนะคะ หรือเรียกสั้นๆดรบีก็ได้นะคะ เดี๋ยวกระบวนการต่อไปนะคะ อาจจะเดี๋ยวขอย้ายป้ายนิดนึงค่ะ แบบสอบถามไหมคะ ทุกท่านที่มาเนี่ยจะได้แฟ้มหนึ่งแฟ้มใช่ไหมคะ ยืมแป๊บนึงนะคะ ในแฟ้มหนึ่งแฟ้มก็จะมีแบบสอบถามมีกำหนดการมีสมุดจดใช่ไหมคะ รบกวนทำแบบสอบถามให้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็จะมีปากกาให้เป็นปากกาเมจิก ที่เป็นหัวโตๆอะค่ะปากกาตัวนั้นนะคะก็ใช้เขียนใช้เขียนลงในกระดาษโพสต์อิทหรือกระดาษบัตรคำที่เราจะทำต่อไปนี้นะคะเพราะว่า จะได้เห็นด้านหลังจะได้เห็นชัดๆนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปของปลาอยากให้พวกเราเนี่ยเห็นในอดีตปัจจุบัน อนาคตแล้วก็สิ่งที่พวกเราอยากจะทำต่อไปในอนาคตนะคะแต่เราไป ทีละข้อ นะคะข้อแรกค่ะข้อแรกหนึ่งหนึ่งบัตรหนึ่งความคิดนะคะคือถ้าเราคิดได้มากกว่าหนึ่งบัตรจะขอเพิ่มให้ยกมือตอบได้เลยนะคะให้ยกมือขอ
อะไร อ่า
ลองนึกไปอดีต
นึกถึง
สักห้าถึงสิบปีในอดีตเรามีอะไร
นานกว่านั้นได้ไหมพี่นก
นานกว่านั้นเอาเอาที่ระลึกได้เลยค่ะ <laughs> อย่าอย่าให้นานมากนะแบบว่าสมัยประถมมันนี้ยังไม่ไหวนะ
อ๋อในอดีตที่สูงเนินเรามีอะไรดีบ้างคะ
อ่า ลำตะคองแต่ก่อนมันเป็นยังไง มันใหญ่มันสะอาดมันกว้างอ๋อ
เป็นปราสาทเมืองแขกเป็นพระนอน นะคะ ส่วนใหญ่เป็นพระนอนพระนอนปราสาทเมือง แล้วก็มีประเพณีนะคะประเพณีแห่เทียนประเพณีลอยกระทงมีสงกรานต์ ส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทรายนะคะ มีฟ้อนแคนมีประเพณีส่ง ส่งน้ำพระตอนเย็นกิจกรรมของชาวบ้านอ่ามีประเพณีเล่นมอญทอดผ้านะคะ มีรำวงย้อนยุครำวงเดือนห้า มีอะไรอีกเลย ลอยกระทงอันนี้อ่านแล้วแล้วก็มีเรื่องทอผ้าทอผ้าไหมนะคะ มีอะไรอีกเอ่ย สายน้ำนี่คือลำตะคองเนาะที่เมื่อกี้ที่พูดไป แต่ว่าก็เห็นความแห้งแล้งด้วยนะคะ มีปลูกข้าวโพด กี่ทอผ้าขนมโบราณท่าน้ำไหลท่าน้ำไหล